พามาดู smart watch ราคาหลักร้อย ประสิทธิภาพหลักพันกับ Monster E สิบห้า
You gotta notice, hey, I'm falling in love. Huh.
สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวเจ้าตัว Monster E สิบห้า เป็น smart watch ในราคาประหยัด ราคาแค่ เจ็ดถึงแปดร้อย เท่านั้นนะครับ รุ่นนี้นะครับเด่นในเรื่องของการวัดสุขภาพ การออกกำลังกายที่เยอะมากนะครับ รวมถึงมาตรฐานการกันน้ำ ไอ พี หกสิบแปด ในราคา เจ็ดถึงแปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับสำหรับรุ่นนี้จุดเด่นเยอะมากเลยนะ แล้วก็ในเรื่องของตัวดีไซน์โคตรสวยนะครับ วันนี้พามาดูนะครับว่าในกล่องเขาให้อะไรมาบ้าง ในกล่องจะประกอบไปด้วยนาฬิกาทรงสปอร์ตเรือนนึงนะ อี สิบห้า นะรุ่นนี้ รวมถึงมีแท่นชาร์จ มีคู่มือการใช้งาน สำหรับนาฬิการุ่นนี้นะครับ สามารถเชื่อมต่อได้ทั้ง Android ทุกรุ่น iOS ทุกรุ่นเช่นกันนะครับ ในส่วนของตัวราคาผมมองว่าทำออกมาได้ถูกนะ เมื่อเทียบกับตัววัสดุของตัวนาฬิกานะรุ่นนี้ถูกออกแบบมาได้แบบทรงสปอร์ตมาก วัสดุที่ใช้นะครับจะเป็นตัวอลูมิเนียมผสมกับ zinc นะครับ มีความคงทนแข็งแรงมาก แล้วก็น้ำหนักเบาด้วย น้ำหนักของรุ่นนี้นะครับอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด กรัมเท่านั้น ขนาดหน้าปัดของตัวนาฬิกานะครับเมื่อวัดรวมทั้งหมดนะอยู่ที่ สี่สิบหก มิลลิเมตร ตัวหน้าจอนะครับสามารถสัมผัสได้เป็นหน้าจอแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ผมได้ลองเอาไปใช้งานประมาณ สาม วันนะครับ โดยรวมแบตอึดมากนะครับ ตามสเปคนะครับรุ่นนี้สามารถ standby ได้สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ วัน ใช้งานแบบหนักๆได้ เจ็ด วัน ผมลองเอาไปใช้งานแบบเต็มที่เปิดแสง ร้อยเปอร์เซ็นต์ สาม วันมาแล้วนะครับ แบตเตอรี่อยู่ที่ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ แบตอึดใช้ได้เลยนะ สำหรับในส่วนของตัวหน้าปัดนะครับ ถ้าเพื่อนๆแบบชอบหน้าปัดแบบที่เราเปลี่ยนได้เยอะๆรุ่นนี้การเปลี่ยนหน้าปัดเยอะมากนะ ต้องบอกว่ารองรับการเปลี่ยนหน้าปัดได้มากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ หน้าปัดนะครับ ที่สำคัญเรายังสามารถเพิ่มในส่วนของตัวหน้าปัดนะครับที่เราต้องการได้ อย่างเช่นเราเอารูปของเรานะไปใส่เป็นหน้าปัดได้เช่นกัน วิธีการเปลี่ยนนะแสนง่ายดายนะครับ แตะค้างไปที่ตัวหน้าจอแล้วเลื่อนหน้าปัดที่เราชอบได้เลยนะครับสำหรับในส่วนของการเปลี่ยนนะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้ทั้งตัวนาฬิกา และสามารถนำไปเปลี่ยนได้ที่ตัวแอปพลิเคชันของตัวนาฬิกาได้เช่นกัน สำหรับในส่วนของตัวหน้าปัดทำออกมาได้สวยสปอร์ตนะครับ น้ำหนักเบา ในส่วนของตัวสายนะครับ จะเป็นสายแบบซิลิโคนอย่างดีเลย เมื่อผมได้ลองใส่นะครับ สายไม่มีอาการแพ้ให้เห็นเลยนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดได้ง่ายด้วยนะครับ ลดกลิ่นอับได้เป็นอย่างดีนะครับ สำหรับในส่วนของนาฬิกานะครับ เราสามารถเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชันอย่าง ที ฟิฟตี้ นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง Google Play นะครับ รวมถึง App Store นะครับของทาง iOS ด้วย ตัวแอปนะครับก็จะบอกรายละเอียดของการวัดต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นอัตราการเต้นของหัวใจ การวัดการนอนหลับลึกหลับตื้นนะครับ วัดในเรื่องของความดันโลหิตได้นะครับ วัดในเรื่องของออกซิเจนในเลือดได้ สามารถดูประวัติย้อนหลังนะครับได้นะครับ โดยที่ตัวแอปสามารถบอกรายละเอียดได้ครบถ้วนนะครับ ว่าในแต่ละวันเราออกกำลังกายไปเท่าไหร่ เดินไปเท่าไหร่ เผาผลาญแคลอรี่ไปเท่าไหร่นะครับ เหมาะสำหรับคนที่หันมาออกกำลังกายนะครับแบบเต็มตัวนะ รุ่นนี้นะครับ สมาร์ทวอทช์ทรงสวยนะครับ ไม่ได้เป็นแค่สมาร์ทวอทช์เท่านั้นนะครับ เป็นนาฬิกานะครับ สามารถออกกำลังกายได้ครบถ้วน ดูรายละเอียดเรื่องสุขภาพได้ครบถ้วน ในราคาที่คุ้มค่าคุ้มราคามากนะครับ ถ้าเพื่อนๆกำลังลังเลนะครับ หรือว่ากำลังสนใจรุ่นนี้อยู่ สามารถนำรีวิวนี้ไปพิจารณาได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ทางด้านล่างใต้คลิปวิดีโอเหมือนเดิมนะครับสำหรับในส่วนของการออกกำลังกายรุ่นนี้รองรับโหมดการออกกำลังกายเยอะมากนะครับ ทั้ง ยี่สิบสี่ โหมดครับสามารถใช้งานได้จริงแน่นอนเนาะถ้าเพื่อนๆเป็นสายออกกำลังกายผมว่าไม่ควรพลาดเลยนะครับสำหรับในตัวของแอปพลิเคชันนะครับเราสามารถตั้งค่าเพิ่มเติมได้เยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นการตั้งปลุกตั้งการแจ้งเตือนของตัวข้อความต่างๆ อย่างพวกแอปพลิเคชันอย่างพวก Line Messenger นะครับรวมถึง Facebook รวมถึงแอปอื่นๆนะครับเราสามารถเลือกเปิดปิดการแจ้งเตือนได้ด้วย สามารถตั้งเป้าหมายนะครับในการเดินในการนับก้าวของเรานะครับรวมถึงการเผาผลาญแคลอรี่ได้ด้วย รุ่นนี้จุดเด่นที่ผมชอบมีเยอะมากเลยนะครับแต่ว่าที่ผมชอบที่สุดนะครับก็คือในเรื่องของตัวหน้าตาที่มันเป็นแบบทรงสปอร์ตนะเป็นหน้าตาแบบเป็นแบบหน้าปัดเป็นแบบวงกลมนะครับทำออกมาได้คล้ายหน้าปัดนาฬิกาปกติมาก แต่ที่สำคัญมันวัดสุขภาพได้ อย่างที่สองเลยก็คือมันวัดในเรื่องของการออกกำลังกายได้ด้วย อย่างที่สามมันสามารถดูการแจ้งเตือนต่างๆได้ด้วยนะครับ จุดเด่นของรุ่นนี้มีเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดูอุณหภูมิ การแจ้งเตือนนะครับ รวมถึงนะครับการดูที่เป็นแบบเวลาแบบปกติได้ด้วย ในราคาที่คุ้มค่าคุ้มราคามากนะครับ ถ้าผมไม่พูดถึงข้อนี้เลยก็จะไม่ได้นะครับ ผมชอบมากในส่วนของโหมดการออกกำลังกายที่มันให้มาครบถ้วนนะไม่ว่าจะเป็นการปีนเขานะครับ การออกกำลังกายแบบในร่มนะครับ รวมถึงกลางแจ้งให้มาครบถ้วนเลย รวมถึงเป็นพวกฟิตเนสด้วยอย่างพวกซิทอัพอย่างเงี้ยครับ มีให้ครบเลยนะ ในราคานี้นะ ผมมองว่ายังไงก็คุ้มนะครับ ถ้าเพื่อนๆกำลังมองหา smart watch ที่มีราคาประหยัด แล้วก็ได้ฟังก์ชันที่ครบครันนะครับ รุ่นนี้ให้มาครบถ้วนเลยนะ เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่กำลังแบบเป็นสายออกกำลังกายนะ ก็โดยรวมแนะนำนะครับ เพราะว่าราคาไม่สูงมาก ที่สำคัญอ่ะเราสามารถใช้งานได้แบบง่ายๆผ่านการเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชันนะครับที่รองรับทั้ง iOS แล้วก็ Android ด้วย สำหรับเพื่อนๆนะครับที่กำลังมองหานาฬิกาแบบปกตินะครับ ว่าเอ้ยหน้าปัดนาฬิกาเนี่ยครับมันเปลี่ยนได้เยอะนะรุ่นนี้ต้องแนะนำก่อนว่าเราไม่ได้ได้เฉพาะสุขภาพ เรายังได้สายแฟชั่นด้วยนะครับ เมื่อเรานะครับเปิดแอปพลิเคชันอย่างตัว ที ห้าสิบ นะครับเข้ามาตัวแอปนะครับก็จะมีหน้าปัดให้เราเลือกนะครับมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ แบบนะครับที่เป็นหน้าปัดแบบสำเร็จรูป และเรานะครับยังสามารถปรับหน้าปัดนะครับ customize หน้าปัดให้เป็นหน้าปัดที่เป็นแบบเอกลักษณ์ของเราได้ด้วย โดยการนำรูปนะครับนำตัวเลขนำสีสันของเราที่เราชอบนะครับมาตั้งเป็นหน้าปัดได้ด้วยนะ อันนี้ก็คือเป็นข้อดีนะครับ หน้าปัดทุกหน้าปัดนะครับที่ผมเปิดให้เพื่อนๆดู เป็นหน้าปัดที่ทำนะครับออกมาแล้วก็ให้เราดาวน์โหลดได้ฟรีได้ แบบไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มนะ จ่ายครั้งเดียวนะครับ มีหน้าปัดให้ใช้งานไปเยอะๆนะครับ แล้วก็ตัวหน้าปัดสามารถเปลี่ยนนะครับ ได้ตามช่วงเทศกาลต่างๆ ที่เราต้องการได้เลย เปลี่ยนได้ตามการแต่งตัวทุกๆแฟชั่นนะครับ ทุกๆลุคของเรานะครับ ให้ match กับเสื้อผ้าให้ match กับเครื่องประดับของเรานะครับ ที่ใส่ไปในวันนั้นด้วยนะก็โดยรวมนะครับ เป็นนาฬิกาที่คุ้มค่าคุ้มราคามากนะครับ ได้ทั้งเรื่องของการออกกำลังกาย ได้ทั้งเรื่องของการดูเวลาการนับก้าววัดสุขภาพได้ ที่สำคัญนะครับ ตัววัสดุการดีไซน์ของเขาทำออกมาได้พรีเมียมนะ ผมมองว่าแบบโหในราคาแบบ สามสี่ พันได้เลยนะครับ วัสดุทำออกมาได้สวยงามคงทนแข็งแรง ที่สำคัญนะครับ มีมาตรฐานการกันน้ำ ip หกสิบแปด ได้ด้วย ถ้าเพื่อนๆนะครับไม่ทราบว่า ไอ พี หกสิบแปด กันน้ำได้ขนาดไหน iPhone สิบห้า Pro Max ครับกันน้ำ ไอ พี หกสิบแปด ซึ่งนาฬิการุ่นนี้ก็กันน้ำ ไอ พี หกสิบแปด เช่นกันสำหรับเพื่อนๆที่กังวลว่ามันกันน้ำได้จริงไหมผมไปลอง test มาให้เรียบร้อยนะครับกันน้ำได้แบบสบายๆนะครับตัดปัญหาเรื่องการแบบกังวลเรื่องการกันน้ำได้แน่นอนนะครับรวมถึงเรื่องแบตเตอรี่นะครับที่ใช้งานได้ต่อเนื่องนะครับผมใช้มา สาม วันแบบเปิดความสว่างของหน้าจอสุดนะครับแบตเตอรี่ สาม วันลดไปแค่นะครับนิดเดียวเองตอนนี้แบตเตอรี่ผมอยู่ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ อึดเอาเรื่องนะครับโอ้โดยรวมผมว่าคุ้มมาก ถ้าเพื่อนๆนะครับมีคำถามหรือมีข้อสงสัยเกี่ยวกับนาฬิการุ่นนี้นะครับเป็น Monster E สิบห้า ยังไงก็สามารถ comment ไว้ทางด้านล่างได้เหมือนเดิมเลยนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับสนใจนาฬิการุ่นนี้นะครับสามารถกดสั่งซื้อนะครับได้ใต้คลิปวิดีโอนี้หรือจะเป็นตัว comment ที่ผมปักหมุดไว้ให้เหมือนเดิมเลยนะหากเพื่อนๆนะครับชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับหรือว่าต้องการให้เรารีวิวนาฬิการุ่นไหนก็สามารถ comment ไว้ทางด้านล่างได้เหมือนเดิมฝากกดติดตามนะครับฝากกดแชร์คลิปวิดีโอไว้ให้ด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ